นี่แหละครับมาถึง ThaiPBS นะฮะสิ่งที่ทำเลยนะครับก็คือโชว์รอยแผลหลังผ่าตัดนี่แหละครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับของพี่โดโด้ยุทธพิชัยชาญเลขานะครับที่มาบอกถึงสาเหตุที่ต้องเดินทางไปศัลยกรรมไกลถึงเกาหลีใต้เพราะว่าต้องการแก้ไขเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงครับที่เป็นมา 5 ปีแล้วครับจนสุดท้ายมันกระทบการมองเห็นด้วยแล้วก็กระทบงานในวงการบันเทิงครับ โดยก่อนหน้านี้ที่จะตัดสินใจศัลยกรรมครั้งนี้เองก็พี่โดโด้พยายามหาหมอเฉพาะทางหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายอาการไม่ดีขึ้นจนวันนี้ที่ครบ1เดือนกว่าหลังศัลยกรรมพี่โดโด้บอกว่ามองเห็นอะไรได้เยอะขึ้นชัดขึ้นนะครับไม่ต้องมากังวลใจกับเรื่องนี้จนไม่กล้ารับงานแสดงอีก แต่ด้วยวัยครบ 54 ปีเมื่อ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทำตาแล้วไหนๆแล้วนะฮะขอยกเครื่องหน้าใหม่ลดวัยไปด้วยเลยพร้อมกันทีเดียวนะครับหลังทำก็เลยกลัวว่าหน้าจะออกมาหวานหรือว่าหน้าจะเปลี่ยนจนความเป็นตัวเองหายไปหรือเปล่านะครับแต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อเริ่มต้นใหม่หลังเผชิญกับโควิด -19 มานานเพื่อที่จะพร้อมรับงานในวงการบันเทิงให้มากขึ้นครับ
นานแล้วนะครับ จริงๆเป็นมานานแล้วนะ เป็นมานานเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจากการที่เราใช้ชีวิตใช้ร่างกายใช้หน้าใช้ร่างกายของเราในการที่เล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นเทควันโดฟันดาบสากล อาวุธไทยนะครับดาบสองมือดาบเหล็กด้วยนะ แล้วก็ พวกลูกเสือวิชาพิเศษ พวก extreme ทั้งหมดอะ เราผจญมันแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เราใช้กล้ามเนื้อแล้วก็ทุกอย่างเกินปกติพอถึงเวลา วัยเราไปแก่ตัวลงอ่ะมันก็เสื่อมเร็วกว่าคนอื่น พอเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อยๆเห็นผล ถ้าเห็นชัดๆแบบว่าที่เริ่มมองไม่เริ่มสู้แสงไม่ได้ เริ่มมองไม่ชัดเนี่ย ก็ร่วม 4-5 ปีแล้วนะครับ
นอกจากงานบันเทิงแล้วนะครับผลกระทบในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโควิด -19 ก็ทำให้พี่โดโด้ต้องปิดบริษัททัวร์แสวงบุญในอินเดียครับซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวเปิดมานานถึง 12 ปีแล้วด้วยครับแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะดีขึ้นพี่โดโด้ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวบอกเจ็บมาเยอะนะฮะก็เลยขอรอต่อไปอีก1 ปีเพื่อความมั่นใจก่อนที่จะกลับมาทำธุรกิจอีกครั้งครับ
อย่าว่าแต่ของผมเลยครับ ทัวร์ทุกที่เจ๊งหมด เอเจนต์ที่ทำด้วยกันเพื่อน ที่ทำด้วยกันบริษัททัวร์ที่เป็นคู่เกอกันแม้กระทั่งไกด์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปขับ Grab Bike ไปหาอาชีพอื่นทำ จนทุกวันนี้ ตอนนี้เอเจนต์ที่อินเดียโทรมาตามอยู่บ่อยๆแล้วบอกว่าเขาเริ่มกลับไปทำแล้วนะ บอกใช่ผมรู้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเสถียรสักปีหนึ่งผมไม่อยากจัดแล้วถึงเวลาต้องไป cancel เขาแล้วคราวนี้ถ้าเป็น ทัวร์1 2 3เนี่ยหรือคนอื่นเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นโดโด้จัดแล้วเราไป cancel เขาเราเวลาเราถูกด่ามาแล้วมันไม่คุ้ม พอดูข้อเสียมาแล้วโอ้โหพังพินาศเพราะฉะนั้นขอให้มันเสถียรนิดนึงแล้วเดี๋ยวจัดแน่ปีหน้า
ตอนนี้ยังมีไฟฝันนะครับ สิ่งที่อยากเอาจริงเอาจังอีกครั้งในรอบ 20 ปีเลยของพี่โดโด้ก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าวครับ เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน เจ้าตัวเคยส่งใบสมัครมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นแม่ไม่มีใครรับนะครับ เพราะสมัยนั้นเองพี่โดโด้บอกว่าไม่มีสถานีโทรทัศน์ที่ไหนที่รับนักแสดงมาเป็นผู้ประกาศข่าว แต่ว่าในยุคนี้เองเห็นนักแสดงหลายคนก้าวมาเป็นผู้ประกาศข่าวจนประสบความสำเร็จไหนๆก็ไหนๆเจ้าตัวก็เลยบอกว่าแหม่อยากลองสานฝันนี้ดูอีกสักครั้งครับ